มีพระเครื่องสายกรรมฐานสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ กริ่งหลวงปู่มาญาณวโรวัดสันติวิเวกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กริ่งญาณวโรนะ ปี 2539 สภาพสวยเดิมนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะ พระนอนกล่องนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ พระอรหันต์เมืองร้อยเอ็ดนะครับ มีกล่องเดิมให้นะครับ นี่กริ่งญาณวโรรุ่นสร้างหอสมุดเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม ปี 39 แท้ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วได้สวยนะครับ แบบนี้ก็เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำชีนะครับ หลวงปู่มา องค์นี้ได้สวยได้เดิมแบบนี้นะ มีคำว่ามาตัวใหญ่ๆนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วดูผิวพรรณ นี่จมูกโด่งนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 230 นะครับ กริ่งหลวงปู่มานะครับ นี่ 230 บาทรวมส่ง รับประกันแท้สภาพสวยนะ สายกรรมฐานไม่ควรพลาดเลย สายร้อยเอ็ดแบบนี้นะครับ ก้นก็จะมีเจาะอุดกริ่งนะครับ ฝาตัวอุ นี่ เดิมๆเลยนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะ กริ่งญาณวโรปี 39 ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม